ได้ฟังของทุกกลุ่มแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าสมาชิกตาบอดของเราเนี่ยเฉียบทุกกลุ่มแล้วก็เป็นของแท้ทุกกลุ่มจริงๆเลยค่ะ
แว็บแรกที่ได้ฟังเนี่ยรู้สึกขนลุก ขนลุกไม่ได้หนาวนะคะ แต่ว่ารู้สึกปลื้มมากค่ะ ที่แต่ละกลุ่มเนี่ยมีความสามารถมากจริงๆเลย ก็เชียร์ทุกคนนะคะ จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้รางวัลนี่แหละค่ะ
ทุกท่านมีความตั้งใจนะครับ ฟังแล้วก็รู้สึกประทับใจครับ สนุกครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกิจกรรมครับ
แต่ละทีมดีมากสู้ๆนะคะ
มันว้าวมากนะครับสำหรับผลงานที่ส่งมา เป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับ
สำหรับผลงานที่ส่งเข้ามานะคะอุ้ยทุกผลงานนะคะก็คือทำออกมาได้ดีมากนะคะ ให้คะแนนกันไม่ถูกเลย คือทุกผลงานได้ดีหมดทุกคนนะคะ
จากที่ตรวจมาเป็นผลงานที่มีคุณภาพเกือบทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนได้โชว์ความสามารถในการใช้ ไอ ที เอ ไอ ได้ยอดมากเลยค่ะ แล้วก็มีหนึ่งเรื่องในดวงใจแล้วด้วย
ครับก็ผลงานที่ส่งเข้ามาดีกันทุกผลงานเลยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อย่าลืมนะครับกับกิจกรรมของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus นะครับในห้องระยอง ห้า ระยอง หก นะครับ ณ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่นแกรนด์ที่ระยองนะครับ
สามารถร่วมรับฟังแบบสดๆ ผ่านทางสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ และแอปพลิเคชัน Tap to Read ทางช่อง ที เอ บี Radio วัน ค่ะ
มี Work Life Balance ซึ่งมันดีมาก ถ้ารู้จักใช้ เอ ไอ อย่างชาญฉลาด ชีวิตก็จะ smart เหมือนผมนี่แหละครับ
เอ ไอ จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไป เอ ไอ คืออนาคต เอ ไอ คือโอกาส เอ ไอ คือความหวัง
ของแท้ของแท้
เอ็งเอาน้ำปลานี่ไปคืนเจ้นิดซะ
ครับครับผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละครับ เดือดร้อนไอ้จ้อยอีกตามเคย เฮ้อ ชีวิตของไอ้จ้อย
ไอ้จ้อยคว้าได้ขวดน้ำปลาจากมือลุงทองดีผู้เป็นพ่อ แล้วเดินจ้ำอ้าวออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังร้านค้าที่ตนซื้อของมาทันที ลุงทองดีส่ายหัว
สมัยนี้ของปลอมระบาดจริงๆ ของแท้หายาก
จริงของแก ต่อไปนี้ต้องดูให้ดีๆก่อนจะซื้อของอะไร
ใช่ จำไว้เลย ของแท้มันมีราคา ของปลอมมันราคาถูก แต่ของปลอมมันไม่มีคุณภาพ
คุณคิดว่า คนตาบอดอย่างพวกเรา มีความแตกต่าง จากคนมองเห็นปกติอย่างไร แล้วคุณคิดว่า คนตาบอดอย่างพวกเรา เป็นภาระหรือไม่
คนตาบอดไม่ใช่ภาระ คนตาบอดเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและความสามารถเช่นเดียวกับคนทั่วไป
หนูค่อยค่อยฝึกนะจ๊ะดาวน้อย ครูจะคอยช่วยคอยให้คำแนะนำหนูเองจ้ะ
ค่ะ ครูดาว หนูจะพยายามค่ะ
ด้วยความมุ่งมั่นและความรักในการสอนของครูดาว น้องดาวน้อยเริ่มเขียนเรียงความได้ด้วยตัวเอง และเธอเขียนเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรู้สึกและจินตนาการที่สวยงาม
บนเกาะแก้วพิสดารที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ และทะเลสวยงามอันน่าตื่นเต้น พระอภัยมณี พบเจอกันอีกแล้วนะครับ นางผีเสื้อ วันนี้ฉันอยากสอบถามเกี่ยวกับของแท้ครับ คุณคิดว่าของแท้คืออะไร
นางผีเสื้อ สวยงามมากค่ะ พระอภัยมณีคะ ของแท้ในสายตาของฉัน คือความซื่อสัตย์และความตรงไปตรงมาค่ะ มันเป็นลักษณะพื้นฐานที่สำคัญที่สุดค่ะ
หากเรามีความพยายามและความตั้งใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไร ก็คงจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก ดังนิทานที่ทุกๆท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ แต่ก่อนที่จะฟังนิทาน ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับ
เดอะคอล กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนดาวเคราะห์สีน้ำเงินอันกว้างใหญ่ไพศาล มนุษย์อาศัยอยู่ร่วมกับหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ อย่างสันติสุข
ทันใดนั้นเสียงใสแจ๋วของ เอ ไอ วี เอ ปัญญา ประดิษฐ์สุดล้ำก็ดังขึ้น คุณทรายคะ ดิฉันมีไอเดียใหม่สำหรับการโปรโมทขนมแห้งปูนค่ะ ว่ามาเลย เอ ไอ วี เอ ฉันพร้อมฟังทุกไอเดีย ทรายตอบอย่างร้อนรน ดิฉันขอเสนอให้คุณทรายจัดแคมเปญของไพร่สุดเซอร์ไพรส์ค่ะ
ม่านไหมเฮ้ย
ว่าไงคะยาย
คืนนี้ยายมีพิธีกรรมสำคัญ แต่ยายกำลังเซาะหาอันตี้มันฮ้องว่า ของแทร่ ม่านไหมไปเซาะหื้อยายกำลอลูก
คุณชื่อพิมพ์ชนกใช่ไหม
พิมพ์ชนกพยักหน้ารับอย่างช้าๆชายหนุ่มยิ้มบางๆก่อนจะเอ่ยต่อว่า
ผมชื่อพิมพ์ผมตาบอด
พิมพ์ชนกอึ้งไปชั่วครู่เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้พบกับชายหนุ่มตาบอดเธอรู้สึกสงสารเขาจับใจแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย
คุณไม่ต้องกลัวผมหรอก
พิมพ์เอ่ยเสียงนุ่ม
ผมอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมก็มีหัวใจเหมือนคนอื่นๆ
Welcome to fourteen fourteen Plus Blind Content Creator by Generative A I twenty twenty-four.